สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีทุกๆท่านเนาะอยู่ในประเทศและต่างประเทศที่รับชมช่องชะนีป่าพี่น้องเมื่อนี้เฮาสิมารีวิวเฮือนสองตายายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง พ่อแต่หลานชาย สบายดีป้าลุงนะฮะ อิฐเพิ่นก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สั่งมาสามร้อยก้อนว่าซั่น สามร้อยก้อนแล้วก็ ปูนทรายนี่เจ้าหน่อยก็สั่งอีกแล้วเนาะ แล้วก็ปูนพี่น้องเอ้ยสั่งปูนมาอีก
พูดก่อนแต่ที่สั่งมาใหม่ได้ใช่ตัวหินน่ะ
นี่ โดย ปูนนี่จักสอบนี่
เช้า
สาวสอบโอ้ อุ้ยคือเทไว้เทอันนะพี่น้อง้
โอ ยก็บ่ยากอะไรนี่นะ
เอ
ข้าวนี่ตัวแล้ว
อพี่น้องเอ้ย สนี่ฮักมาจนตื่นเบิดเทแล้วแล้ว
แรกแรกแหละนี่จะทาตะวงปุ๊บ้ตัวนี้แหละมาใส่นี่นะ
โอ โดยโดย
บ่ยากนะ
เทเทแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสมาไวเท
ตัวนั้นเทวานนี่ตัวนั้นต้นคำ
ตัวใดโอ้ตัวน่ะเทวานนี่ว่าซั่นพี่น้องอันนี้เทเมื่อเช้านี่เนาะ
เออ
อืม อืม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 เหตุไวอีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาว่า
นี่คันอันคันมันแห้งนี่ก็เอาเอาเตียงเขานอนได้แมันบ่มื้อนี้
บริเตียงนอนก็นอนต้นนั้นแหละตัวมันแห้งเออบ่หาเจ้าเตียงแล้วกันนะนอนรถ
นอนตัวนี้เนาะ โอ้ โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย สมาไว้แท้พ่อเฒ่าเฮา เอออันนี้บ่อยู่เฮ็ดกิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เรียบร้อยพี่น้อง เราย่ายยังเราเฮ็ดแป๊บเดียวแล้วนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ทางออก บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไวไว เฮาว่าสาวแอดมาบ่มื้อนี้ ยังบ่ เฮาว่าสิไปหาลาวอยู่มื้อนี้ จักสิอยู่เฮือนหรือบ่เบ้อ เมื่อวานว่าสิไปว่าฝนตกตอนบ่ายแม่เท้าสบายดีป่ะลุง เป็นจั่งใดอันเจ็บในท้องในไส้นะเป็นจั่งใด ไข้อยู่บ่ อุ้ยไข้แน่พี่น้องเอ้ยอยากได้ยินคำนี้แล้ว ไข้แน่เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็กำลังสิผสมปูนสมอัน สมอันหินพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่เพิ่นไปสั่งอันปูนมาซาวสอบพี่น้อง ซาวสอบแล้วก็ไปสั่งอิฐมาสามร้อยก้อน สิมาแอมแล้วก็ <coughs> สิไปซื้อเอานั่นเลยพี่น้อง ซื้อเอาวงกบ โอ้บ้านนี้ บ้านนี้เพิ่นแม่เฒ่าสิได้เฮือนงามแล้วบ้านนี้เนาะ อ้าเธอดีใจแม่นบ่ดีใจหรือบ่แน่ใดโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ยนกอยู่วาบวาบอยู่เพิ่นดีใจนะ โอ้น้องเสิร์ชน้องเสิร์ชหลานชาย หลานชายเพิ่นก็อยู่ซอยนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดนำกันกับพ่อใหญ่ ใครดอกมีหลานอยู่ซอยพุ่นน่ะพี่น้อง อืม อืมร้านก็เก่งคือยังนี่ อืม ปุ่นพ่อใหญ่ก็ได้ เอ้าอยู่คนละโหลด อืม พอเท้าจะเซ่แอนเททรายลงก่อนบ่
เฮ้ยใช่ก็คิดก็เท่หรือหมดเลย
เออ เออเออ เทบ่นี่แล้วก็เคลียร์เลยบ่ โอ้ <laughs> เออเฮาเฮาก็งง พี่น้องเอ้ยสนี่เฮ็ดสนี่แบบบ่เป็นนะพี่น้องก็เลยถามเพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดอันใดคือเฮ็ดไวแท้ว่าซั่น ฝนผ้าก็ฮ้องหึ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกแล้ว สายไฟนี่พี่น้องเอ้ยที่ว่าพี่น้องเว้าน่ะยังบ่ทันได้ต่อเด้อ เพราะว่าคันเฮือนแล้วแล้วเพิ่นจังสิเอาเขาเจ้าของเฮือนเพิ่นน่ะพี่น้องสนี่ก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่ายังบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเดี๋ยวอัน ให้เฮ็ดหยังก่อน เดี๋ยวอันจังจ้างเขาเจ้ามาเขาแล้วพี่น้องจ้างเขาผมได้เขาเจ้าจังมาเขาคือเฮือนสนี่เนี่ยเห็นบ่ตอนม้างลงก็จ้างตอนเอาขึ้นก็จ้างพี่น้องเอ้ยอันนี้ตอนม้างลงเพิ่นก็จ้างตอนเอาขึ้นจังนั้นเพิ่นก็จ้างอีกเด้อนี่พี่น้อง จ้างเขาเจ้ามาเอาเขาเพราะว่าเฮาบ่เป็นพื้นเป็นภัยเฮาย้านพี่น้องเอ้ย หินทรายก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นสิเอาเบิดแล้วก็เพิ่นจังสิสั่ง สิสั่งมาต่างหาก อืม <coughs> แม่เฒ่าก็ได้แต่ย่างย่างเลาะเบิ่งท้องเพิ่นก็ไข้แน่เลยพี่น้องเอ้ยว่าซั่น ดีขึ้น อืม ยาเนี่ยยังกินอยู่บ่แม่เฒ่า เบิดแล้วบ่เบิดแล้วให้พ่อเฒ่าเด้อพาไปเอาเด้อ นะโรงหมอใกล้ๆนี่พี่น้อง แบบว่าสิเป็นสุขศาลาของประจำหมู่บ้านพี่น้อง ไปเอาอีกเด้อ ไปเอาอันแบบสูตรเก่าฮะแล้ว เพราะว่าเจ้ากินถือเจ้าก็ต้องไปเอามากินอีก เรากินถือพี่น้องเอ้ยเราว่าเราไข้แล้วเราว่า กินยาแต่ว่ายากับเบิดแน่ สนี่ใส่พ่อใหญ่พาไป พ่อใหญ่ พาแม่ใหญ่ไปเอายาเนี่ยเด้อคันพ้นบ่ตกมื้อนี่ ยาสูตรเก่าแล้วฮะนี่ สูตรแบบอันเก่าแล้วนะ พอแล้วแล้วว่าเราดีขึ้น ดีขึ้นก็แปลว่ามันถือกับพยาธิ ที่เราไปหาหมอมาฮะนี่
แพงมันหันเด้
เออเอาแพงมันไปเอาก็ได้
ปลูกงอนน้ำบุ้ง
ยาดีกับพ่อ
มีรถจักร
ขี่รถเสร็จๆไปเอาฮะ
นี่นะมีใหญ่พ่อใหญ่มีเท้าหอมนี่
เออ เรากินถือนะพ่อใหญ่เอ้ยเราไข้แล้วว่าซั่น คันสิกินบ่ถือแลมากินแล้วมันสิบ่เศร้าได้พี่น้องเอ้ย
อดีตที่เขาเนี่ยไป
อืมอืมอืมนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็ว่าใส่ลูกกูโซ่ใจใส่
เออนั่นแหละนั่นแหละลำไส้ระบาดจะไปซื้อยามาให้เรากินอีก
ไปลูกไปมันพัดตก
ฝนสิตกแม่นอยู่ผ้าห้องหึ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นเพิ่นกำลังพาวลังเฮ็ด กำลังพาวเฮ็ด
เขาเข็นก็เอาให้แล้วเนี่ยโซ่ไป
<laughs> เข็น โธ่ พ่อเฒ่ากับหลานดีใจพี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตาที่เมตตาสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยสนี่กะบ่มีหยัง มีแต่ความมัน ดีใจปลื้มใจแล้วก็ขอบมุกขอบคุณหลายๆเนาะให้ร่ำให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญก้าวหน้าเด้อหน้าที่การงานก็ได้ สนี่ก็ได้แต่อวยพรตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ให้บุญค้ำนำสู้สุขภาพแข็งแรงแล้วบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้พี่น้องเอ้ย สนี่ก็มีแต่คำอวยพรที่ว่าจะตอบแทนที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่เมตตาเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งสนี่ก็ได้แต่สงสารพี่น้องเอ้ยพอสนี่กับครอบครัวสนี่คือกัน สนี่ก็ได้ สนี่ก็ได้แต่เบิ่งเบิ่งเพิ่นตลอดแหละ เบิ่งเบิ่งแต่หูดูแต่ตาแล้วก็คันเฮามีของอยู่ของกินเฮาก็เอาให้แบบนี้นะพี่น้อง คันว่าเฮาบ่มีก็เออคือว่าบ่มีแบบนี้นะ ตอนนี้กำลังเทพื้นพี่น้อง เทพื้นก่ออิฐขึ้นมา อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดประตู เพิ่นสิเฮ็ดประตูว่างนั่นพี่น้อง เพิ่นจงมาประตู พ่อใหญ่ เออให้เราแก่แล้วบ่ได้จังว่าว แก่ก่อนพนังตักฮีนพี่น้องยังว่าวบ่ได้ดอก น้องเสิร์ชก็เป็นคนขยัน เป็นคนขยันเฮ็ดซอยพ่อเฒ่าตานายพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ก็จะนั่งบ่เป็นพี่น้องเอ้ยย่างหวนเบิ่งอยู่ อันนี้เบิ่นจงประตูพี่น้องเอ้ยประตูอันหม่องเดียวหม่องนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่าเพื่ออันเพิ่นอยู่เพิ่นนอนกับหลานชายเด้พี่น้องเอ้ยเฮือนก็สองห้องบ่ได้หลังใหญ่ดอก <coughs> คันแม่นว่าบ่มีพี่น้องใจดีมาซอยพี่น้องเฮือนเพิ่นก็สิเป็นแบบนั้น เพิ่นก็อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หน้านี่ก็หน้าฝนพี่น้องบ่แม่นหน้าแดด
ทางซ้ายแล้ว
ปิดเด้อปิดเด้อ ผ้าห้องเฮิ่นๆอยู่เด้อ ปูนเบิดละบ่ก็จะได้สั่งแล้วเนาะปูนเบิด นี่พี่น้องฮักก็ฮอดขันนี่แหละเฮือนเพิ่น วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้ออยู่ดีมีแฮงวัดสุขุสุขคนสุหมอกสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดี